สวัสดีครับเพื่อนๆครับเช้านี้ที่สดใสเพื่อนๆครับฝนตกมาสี่ห้าวันครับ โรมิโอจะผ่านแล้วเพื่อนๆครับโรมิโอจะผ่านแล้วครับ อีกสองสามวินาทีก็ผ่านแล้วครับ Facebook ครับ เล่น Facebook มาหลายปีแล้วครับวันนี้ดีใจมากๆเพื่อนๆครับสู้ๆครับใครที่ทำ Facebook ครับ พยายามทำคลิปทำโพสต์ ให้ได้ล้านวิวนะครับเหมือนโรมิโอเพื่อนๆครับให้ได้ล้านวิวเหมือนโรมิโอนะครับวันนี้ได้ล้านวิวแล้วครับ วันนี้โรมิโอผ่านแล้วครับเพื่อนๆครับ ผ่านเส้นทางลำบากสู่ เส้นทาง แห่งความสำเร็จแล้วเพื่อนครับสู้ๆครับทำคลิปให้ได้ล้านวิวแบบโรมิโอนะครับเพื่อนครับ ล้านวิวล้านวิวผ่านแล้วครับโรมิโอครับ บ๊ายบายครับผ่านแล้วครับเพื่อนๆ ผ่านแล้วครับวันนี้ดีใจมากๆครับเส้นทาง ลำบากสู่เส้นทางแห่ง ความสำเร็จเพื่อนๆครับ เส้นทางลำบากสู่ความสำเร็จ ทำคลิปให้ได้แบบโรมิโอนะครับล้านวิวเพื่อนครับ ล้านวิวล้านวิวผ่านแล้วครับล้านวิวผ่านแล้วครับโรมิโอครับ ทำคลิปให้ได้ล้านวิวนะครับโรมิโอผ่านแล้วครับ สู้ๆเพื่อนๆครับ ทำคลิปให้ได้ล้านวิวครับผ่านแล้วครับบ๊ายบาย ผ่านแล้วครับล้านวิว สำเร็จแล้วครับ ไปก่อนแล้วเพื่อนๆครับผ่านแล้วบ๊ายบาย บาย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 ผ่านแล้วครับล้านวิวล้านวิวครับ ได้ล้านวิวแล้ว